สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันจันทร์นะครับมีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันไม่มากนักนะครับวันนี้เลือกฟุตบอลกันโชเซไอเตลี่นะครับมาฝากแฟนๆกัน1คู่เป็นเกมระหว่างปาม่าเจอกับกายารีนะครับปาม่าของฟาบิโอเปกเคียนะครับผลงานในลีก5เกมหลังสุดนะครับพวกเขาชนะไปแค่เกมเดียวนะครับวันนี้ไม่มีมาเตโอกันเซเลรี่นะครับในรุกตัวเก่งที่ติดโทษแบนลงสนามไม่ได้นะครับส่วนตัวเจ็บก็จะมีพวกมานูเอล เอสเตเวสนะครับมาเตอุส โควานสกี้รวมถึงอาเดียน เบดิติกซักนะครับวันนี้แนวรุกใช้โยฮันบอนนี่นะครับยืนเป็นหน้าเป้า3ตัวรุกก็จะมีวาเลนตินมิไฮล่านะครับมีเดนิสมันแล้วก็มีแอนานี่นะครับส่วนกายาลี่ของดาวิเดนิโครานะครับฟอร์มในลีกยังไม่ค่อยดีนะครับพวกเขายังไม่ชนะใครนะครับวันนี้ไม่มีมาเตอุสเวียสเตกาไม่มีมาเตโอปราตีไม่มียาคุบยังโต้แล้วก็เลโอนาร์โดเปาโลตินะครับแนวรุกที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนวันนี้กายารีเองก็ไม่มีกองหน้าตัวหลักนะครับวันนี้ต้องใช้จาลูก้าลาปาดูล่านะครับยืนคู่กับโรเบโตปิโครีนะครับในตำแหน่งคู่หัวหอกนะครับเจอกันวันนี้ต้องบอกว่าปาม่าดูดีกว่านะครับไม่ว่ากายารีเองนั้นจะมาเยือนด้วยสภาพทีมที่ไม่ได้เป็นรองมากนักนะครับด้วยชื่อชั้นและกระดูกบอลแต่ว่าวันนี้ปาม่าได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับแนะนำให้เชียร์ปาม่านะครับเชื่อว่าเจ้าถิ่นน่าจะอาศัยในลูกที่เฉียบคมกว่าบทเก็บชัยได้สำเร็จวันนี้เชียร์ปาม่านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายซัดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ